สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ช่อง Jeur & Jui channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิป เอาไข่ตากไว้ในรถเป็นเวลาประมาณ3 ชั่วโมงมั้งครับ นี่นะนี่เราไว้ในนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไข่ไก่เนี่ยครับที่เป็นเหลวๆอยู่ครับ ก็เอามาตากไว้ หน้ารถคันนี้ ซึ่งรถคันนี้เป็น รถที่ฟิล์มโคตรใสๆเลยครับ ฟิล์มประมาณ0หรือว่า20ครับ อ่ะผมขอ วางไข่ไก่ไว้ตรงนี้ อ่ะ ผมวางไข่ไก่ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค โอเค วางนี้นะครับ ได้ไหม มาหนึ่งครับผมขอเอาให้เสร็จนะครับเสร็จแล้วครับ ผมวางไข่ไก่ไว้ ที่หน้ารถเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอากุญแจแล้วล็อกรถครับ อีก3 ชั่วโมงก็จะเจอกันใหม่ กับไอ้เจ้าไข่วันนี้ นี่นะครับ นี่ไปเดี๋ยวเราไปรอ3 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ครบ3 ชั่วโมงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูไข่ไก่ของเราที่เรา ไว้ในรถ มา3 ชั่วโมงนะครับมา นี่ไข่ไก่ของเราปกติ พอเลยวันละแป๊บนึงพี่ขอแป๊บนึง เอามอเตอร์มา อู้ร้อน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 เอาเรื่องเลย นี่ครับ ไก่ไก่ของเรา ที่เรา อู้ร้อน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  เอาแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะหยิบไข่แล้วมันร้อนมากๆเลย ตอนนี้ ผม หยิบไข่มาได้ละ ไปมันร้อนมากๆจริงๆครับ ผมคุณเอากุญแจมาล็อกก่อน แป๊บนึงครับ ผมก็ไข่ไว้ในรถ3 ชั่วโมงเสร็จแล้วเราจะมาลองต่อกันดีกว่าครับ ตอนนี้ร้อนมากๆเลยครับ
โอเค
จับไม่ได้ เรามาลองดูกันครับ อู้ร้อนร้อน ว้ายมันเป็นอย่างนี้อยู่ครับเนี่ย
ไม่มี
ไม่ผ่านครับเนี่ย แต่รู้สึกก็เป็นเยิ้มๆเนี่ยครับเนี่ย
โอ้ยเยิ้มๆได้แค่เปลือก
โอ้ยรู้สึกมันแบบแข็งๆเลยอ่ะ
มันต้องหมุน
มันแข็งเนี่ยโอ้มันร้อนมากๆเลยครับเนี่ย
มันต้องหมุน
รู้สึกว่าไม่ผ่านครับ
มันต้องหมุนแล้วหัวทิ่ม
ผมคิดว่าน่าจะรอวันหนึ่งมันน่าจะแข็งแล้วมันน่าจะกินได้นะครับ
มันต้องหมุน
อันนี้คือไม่สุกนะครับคือไม่ผ่านนะครับ
มันต้องแกว่งแกว่งร่วงแกว่งร่วงแกว่งร่วง ช่วงจังหวะที่เราจะหมด
ครับ ก็ถือว่าเอาอันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับตอนนี้บ๊ายบายครับ
เย้